มาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สิพากันไปซื้อกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้ากินเด้อมื้อนี้เด้อไปเบิ่งร้านค้าอีกแบบนึง ราคาถูกมากถูกมากค่ะ นี่ เป็นขายสินค้าทุกอย่างเลยจ้ะว่าแต่เป็นของไทยเป็นผักเป็นปูเป็นปลาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เป็นสินค้า ราคาบ่แพงค่ะถ้าเราซื้อได้หลายมันก็ลดราคาให้เราจ้ะ Snabbgross บ่อ่า นี่ เอาเข้าไปเบิ่งจ้าบัดนี้
สวัสดีครับ
เออ มาเริ่มมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโซนนี้เป็นโซนผัก ผักหญ้าขายถูกมากเลยส่วนมากสิเป็นนั่น สิเป็นร้านค้าเนาะร้านอาหารหมู่น่ะเขาสิมาสั่งอยู่นี่เด้อจ้ะเด้อ เป็นผักเป็นหญ้ามีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างทุกแนวจ้ะ นี่ เบิ่งหัวหอม พู้น เขาขายเป็นกิโลกิโลเป็นถุงบักใหญ่ยกถุงเลยเด้พี่น้องเอ้ย นี่หัวหอมใหญ่ เจ้าเห็นผักวางอยู่จั่งซี้บ่เขาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่นี่หมู่จั่งซี้อันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอป๊าป๊า นี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นดิ เบิ่งพี่น้อง คือจั่งแหนมบ้านเราบ่ ไส้กรอก มีทุกอย่างทุกแนว ฮอทดอก ฮอทดอกใหญ่ <laughs> นี่เด้อฮอทดอกพี่น้อง ฮอทดอกใหญ่เดะนี่ กินทั้งครอบครัวได้เบิดหลายมื้อซ้ำ ขายทุกสิ่งทุกแนวจ้ะ อันนี้เป็นแฮมเอ้ย เขาเรียกว่าอะไร แฮมบ่ไม่ใช่ เดี๋ยวข่อยนึก จำได้แล้ว เบคอนนี่เบคอนถ้าสิซื้อซื้อยกถุงจั่งซี้จ้ะ มันค่อยสิลดราคา นี่เบคอน นี่ก็ฮอทดอกใหญ่ อันนี้ก็เป็นกุ้ง นี่ เป็นถังใหญ่ๆจั่งซี้เลยส่วนมากสิเป็นบริษัทหรือว่า เป็นร้านอาหารเด้อจ้ะ ร้านอาหารใหญ่ๆร้านอาหารน้อย เขาสิมาสั่ง มาหาซื้อ อันนี้เนื้อบดจ้ะ เนี่ยจั่งซี้เนื้อบด เบิ่งเนื้องัว อันนี้เกือบ เกือบสี่กิโลพี่น้องสามกิโลแปด นี่ เนื้องัว ถ้าสิซื้อหยังนี่ต้องซื้อแบบ มาร้านใหญ่ใหญ่จ้ะร้านใหญ่ใหญ่บริษัทเอ่อร้านขายขนส่งรถ จั่งซี้ซื้อได้หลายแล้วมันก็ลดราคาจ้ะ เป็นเนื้อวัวเนื้อหมูมีทุกอย่างจ้ะ พวกเจ้าเห็นบ่นี่หมูสามชั้น นี่ หมูสามชั้นเดะนี่ จั่งซี้ นี่ หมูสามชั้น พู้น หกกิโลสอง มีทุกอย่างทุกอย่างทุกทุกแนวเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เป็นโซนนมขายนมขายโยเกิร์ตจ้ะ นี่ ขายโยเกิร์ต คือจั่งโยเกิร์ตสิบเจ็ดจั่งซี้เขาก็ลดมาสิบห้าจั่งซี้นะ ราคาสิบหกลดมาสิบสี่ ราคายี่สิบลดมาสิบเจ็ดจั่งซี้มันจะเป็นสไตล์นี้จ้ะ โซนนี้เป็นโซนขนมเค้ก พวกขนมเค้ก อั่น แช่แข็งหรือว่า เป็นไอศกรีมจั่งซี้ มันสิลดราคา อย่างสิบสี่ลดสิบสอง แนะนำราคาถูกเด้อจ้ะเด้อถ้าสิซื้อต้องมา อั่น หม้องขนส่งมัน มันค่อยสิถูกให้เรา ส่วนมาก ฝรั่งนี่เขาสิซื้อ พิซซา ติดบ้านเด้อจ้ะเด้อเพื่อให้ลูกให้เต้ากลับจากโรงโรงเรียนมา เขาก็ใส่ไมโครเวฟ กินได้เลยเป็นสไปสไตล์นั้น ส่วนมากเขาสิเอาพวกอาหารสำเร็จรูปเด้อล่ะ อาหารสำเร็จรูป ซื้อใส่ติดบ้านติดตู้เย็นติดแช่เอ่อช่องแช่แข็งไว้เลย ให้ลูกให้เต้าได้กินจ้ะ ส่วนมากฝรั่งเด้อจ้ะเด้อ ใหญ่มาก เบิ่งพี่น้องข้อยว่าข้อยมาหาหยัง ของที่ข้อยต้องการ ตีนไก่พี่น้องตีนไก่ มีฮอดตีนไก่ขายพู้นเดะนี่ สามสิบหก ลดสามสิบสอง บาดนี้ข้อยสิมาเบิ่งโซน ขาย ซอสไทยเด้อพี่น้อง จั่งจั่งซี้ fish sauce น่ะคือจั่งน้ำปลา จากยี่สิบสองลดเหลือ สิบเก้า นี่ fish sauce
Halloj.
เห็นบ่จ้ะซอสหอย สิมาซื้อนี่ประจำ ซอสหอยเป็นกะลอนเลย แล้วก็น้ำปลาเป็นกะลอน แต่เราสิซื้อหยังเราซื้อเป็นใหญ่ๆจั่งซี้เลยจ้ะติดบ้านใช้ได้โดนบ่ต้องไปซื้อน้ำเลน้ำไหลจ้ะ เห็นบ่วุ้นเส้น มีขายเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ เราซื้อเป็นใหญ่ๆจั่งซี้ไว้เลยนี่ ถ้าอยากใช้ก็ไปตัดเอา วุ้นเส้น เรามีแบบน้อยก็มี อันนี้ก็เป็นเส้นไข่ นี่ ราคาสิบสี่ ต่อแพ็คหนึ่งน่ะสิบสี่โครน ขนมจีนนี่ ข้อยชอบซื้อขนมจีนรุ่นนี้เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าข้อยมักเส้นใหญ่ ขนมจีนเวียดนามนี่ แม่นบ่แม่นของเวียดนามบ่ เออ เบิ่ง บัมบู นี่ เป็นกระป๋องได้จ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้กระป๋อง ถ้าสิซื้อติดครัวเฮ็ดอาหารเป็นแกง แกงแดงมา ได้ทุกอย่างเด้อจ้ะเด้อพะแนงหมู่น่ะ ถ้าสิซื้อหยังซื้อเป็นกล่องใหญ่ๆเลยติดบ้านติดซองเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ มัสมั่นพะแนง น้ำบักพร้าว เห็นบ่ ถ้าข้อยสิใช้น้ำบักพร้าวเด้อพี่น้องข้อยใช้ตัวนี้ นี่ ข้อยมักใช้ตัวนี้เด้อ อ่ามันข้นมันเป็นหัวกะทิ จั่งซี้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแซ่บ อ่าส่วนมากอั่น ร้านอาหารสิเอาแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ เนี่ยแบบนี้ พู้นพ่อบ้านน่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำหมกน้ำมัน หาซื้อซื้อแล้วมันก็ลดให้เราคือเราซื้อหลายหลายมันก็ลดให้เราเด้อจ้ะเด้อ มาหาซื้อแบบนี้เลย บ่ต้องไปร้านน้อยน้อยร้านน้อยมันกินหลายเงินน่ะ เอาราคาแพง เห็นบ่ไผอยากได้หยังนี่ เอาไปดื่มได้จ้ะ นี่ที่เด็กน้อยน้อยมักเด้อจ้ะเด้อลูกๆอยากได้มาญ้อนอันนี้ละ ญ้อนขนม นี่ลูกชายน้อยมักหลายนี่ขนมนี่
Jason.
เออสำหรับเจสัน ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์จั่งซี้ มันเป็นวันกินขนมเด้อเด็กน้อยอะ
No.
อืม มันเป็นมื้อกินขนมของเด็กน้อย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เขากินสามารถกินขนมได้ นอกนั้นคือกินบ่ได้เด้อพี่น้อง ข้อยบ่รู้ว่าบ้านใดเป็นบ่ แต่ว่าบ้านข้อยนี่สิมีกฎระเบียบในการกินขนม กินเฉพาะศุกร์ตอนเย็นเด้อจ้ะ บ่แม่นศุกร์ยามมื้อเช้าเดะ ศุกร์ตอนเย็น เสาร์อาทิตย์จั่งซี้ ค่อยหาซื้อขนมซื้อ candy ให้ลูกลูกกินได้จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง Red Bull เครื่องดื่มชูบำบำ <laughs> ชูกำลัง พี่น้อง อืม มีทุกอย่างทุกแบบ เลยร้านนี้นะ บ่แม่นว่าขายแต่กับข้าวกับน้ำเดะ ขายฮอดขนม ขายเป็นเครื่องดื่มแฟนตาโค้ก ขายทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ ขายน้ำหมกน้ำมัน ขายข้าว มีทุกอย่างจ้า นี่ข้าวเด้อจ้ะเด้อ เป็นข้าวเจ้า แต่ว่าเป็นของเวียดนาม ใช่ไหมป๊าป๊า นี่ข้าวเจ้า แต่ว่าเป็นของเวียดนามของกัมพูชานี่นะ แต่ว่าของไทยบ่เห็นมีเด้อจ้ะอยู่ร้านนี้ พนัก พวกใช้ในร้านอาหารเด้อจ้ะ เนี่ยของจั่งซี้เฮ็ดในร้านอาหาร ร้านอาหารสิใส่พวก นี่ พวกหม้อแหกแตกกระโปนี่มีเบิดพี่น้อง สากกระเบือยันเรือรบ พู้น โซนนี้เป็นโซนขนมขบเคี้ยวเด้อพี่น้อง สำหรับเด็กน้อยมักหลาย เป็นโอกลูกอมเป็นจั่งซั้นน่ะ ของมักเจสันเลยล่ะ จะเอานี่ไปให้เจสันกันนะ เพิ่นมัก นี่ ให้จักอันก่อน นี่น้ำตาล น้ำตาลเด้อจ้ะ สิได้จบคลิปเลยเด้อจ้ะเด้อ มาให้รู้ให้เห็น เป็นสินค้าราคาบ่แพงจ้ะ เราซื้อหลายหลายแฮ่งลดหลายจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแล้วจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ